พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2024 สัปดาห์ที่ 13 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือประกาศกอาโมส องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เพราะชาวอิสราเอลได้ล่วงละเมิด3ครั้งและ4ครั้ง เราจะตัดสินลงโทษและจะไม่กลับคำ เพราะเขาได้ขายผู้ชอบธรรมเพื่อเงิน ขายคนขัดสนเพื่อรองเท้าแตะคู่เดียว เขาทั้งหลายได้เหยียบย่ำศีรษะของคนยากจนลงไปในฝุ่นของแผ่นดิน ทำให้หนทางของผู้ต่ำต้อยต้องหันเหไป บุตรและบิดาเข้าหาหญิงสาวคนเดียวกัน เป็นการลบหลู่นามศักดิ์สิทธิ์ของเรา เขาใช้เสื้อผ้าที่ยึดเป็นประกันมาปูนอน อยู่ข้างพระแท่นบูชาทุกแท่น เขาดื่มเหล้าองุ่นที่เป็นค่าปรับจากประชาชน ในบ้านพระเจ้าของตน เราเองได้ทำลายชนเผ่าอาโมรายต่อหน้าเขา แม้ชาวอาโมรายมีร่างสูงเหมือนต้นสนสีดา และแข็งแรงเหมือนต้นโอ๊ก เราได้ทำลายผลของเขาจากเบื้องบน และทำลายรากของเขาจากเบื้องล่าง เราได้ให้ท่านทั้งหลายขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ นำทางท่านในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 ปี เพื่อท่านจะได้ครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของชนเผ่าอาโมราย เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะกดท่านลงในที่ที่ท่านอยู่ เหมือนเกวียนที่บรรทุกฟ่อนข้าวอัดแน่นจมลงในดิน แม้ผู้วิ่งเร็วก็จะหนีไม่ทัน คนแข็งแรงจะใช้กำลังของตนก็ไม่ได้ ทหารชำนาญศึกจะช่วยชีวิตของตนให้รอดพ้นก็ไม่ได้ ผู้ยิงธนูจะยืนหยัดอยู่ไม่ได้ ผู้มีฝีเท้าเร็วช่วยตนเองไม่ได้ ผู้ขี่ม้าก็ช่วยชีวิตตนเองไม่ได้ ในวันนั้นแม้แต่นักรบกล้าหาญที่สุดก็จะทิ้งอาวุธหนีไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเห็นประชาชนห้อมล้อมพระองค์ จึงทรงสั่งบรรดาศิษย์ให้ข้ามทะเลสาบไปอีกฝั่งหนึ่ง ธรรมาจารย์คนหนึ่งเข้ามาทูลว่า พระอาจารย์ ข้าพเจ้าอยากติดตามพระองค์ ไปทุกแห่งที่พระองค์จะเสด็จ พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรแห่งมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ ศิษย์อีกคนหนึ่งทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ขอทรงอนุญาต ให้ข้าพเจ้าไปฝังศพบิดาของข้าพเจ้าเสียก่อน แต่พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา และปล่อยให้คนตายฝังคนตายของตนเถิด ข้อคิด อาณาจักรอิสราเอลภาคเหนือ เมื่อแยกตัวเองออกไป ก็อยู่ห่างไกลจากพระวิหารที่ประทับของพระเจ้า กิจศรัทธาเริ่มหย่อนยาน ความประพฤติผิดเพี้ยน สิ่งที่เข้ามาแทนในสังคม คือความอยุติธรรม ประกาศกอาโมส เทศเตือนใจอย่างรุนแรง น้ำเสียงเด็ดขาดในโทษบาปที่พวกเขาจะได้รับ ความเด็ดขาดเกิดจากความร้อนใจ ในพระอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านมา เพื่อจะเสด็จไปเทศสอนคนทั่วแผ่นดิน พระองค์ไม่มีที่จะวางศีรษะนอน ยังจะต้องมาคอยคนที่ลังเล ห่วงใยธุรกิจของครอบครัวกระนั้นหรือ มีผู้คนในโลกนี้มากมายที่วางตัวสูงส่ง และชอบให้คนอื่นนั่งคอยเขา เมื่อเราเลือกติดตามพระเจ้า จงเลือกเอาพระเจ้าเป็นอันดับแรก พระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตที่เหลืออยู่ในครอบครัวของเราเอง ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024